สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Animal Paradise Cafe หรือแบบเป็นคาเฟ่สวนสัตว์ที่มีสัตว์แบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวตอนนี้เรายังอยู่ที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆคาเฟ่เลยว่าที่เนี่ยเขามีสัตว์อะไรบ้างเป็นแบบไหนเข้าไปจับน้องได้ไหมหรือให้อาหารได้ไหม เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ไปเลย มาดู prairie dog กัน ไอ้หมาน้อย prairie dog แต่เขาไม่ให้เอานิ้วแหย่นะ เพราะว่าเผื่อว่าโดนน้องกัดไง ตัวเล็กตัวน้อย ไปกันต่อ นี่ อันนี้น้องชื่อว่าอะไร โคอาติ โคอาตินะคะ อยู่ในคล้ายๆแรคคูน <laughs> จะจับอีกัวน่า อย่าเอานิ้วแหย่นะจ๊ะ น้องงับมืองับงับนะจ๊ะ ร้อนไหมจ๊ะสาว ไปกันต่อจ้า นู่นชะนีน้อย ใช่ไหม ลิงลิง ลิงหางแดง โอ้ยน่ารักจังเลย นี่มีพริกพริกที่นอนด้วยนะ หน้าน้องตะมุตะมีมากเลยอะ อ๋อให้อาหารน้องยังไงอะ เต่า ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน นี่เราเข้าไปข้างในได้นะคะ จิงโจ้น้อย อ่า เอา น้องกินหญ้าเหรอ กินเอาหญ้าก็ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ ตอนนี้คนเยอะไปด้านหน้าดีกว่า อุ้ยแต่ตรงนี้เขามีแกะด้วยนะ ว้าย กินทั้งวันอย่างนี้ก็อ้วนเลยอะเนี่ย อ่ะมันต้องลงมา มันต้องลงมา โอ้ยหิวเหรอ <laughs> นี่ดูนี่ โอ้ยขี้ มาทางนี้มาทางนี้ อันนี้รู้งานอ่ะ อันนี้เขากระโดดขึ้นมาเลยนะ ไอตัวนี้อีกแล้วมัน มันมาเลียขา ตัวผู้แน่เลย อ่ะอย่าเข็ดกัน แม่อิ่มแล้วเหรอ พุงกลางเลย มีเขาน้อยๆด้วยตัวน้อยๆยังจะมีเขาอีก อันนั้นขี้เต่าเหรอ ดูสิป่ะ หมูหมู หมู หมูหมูหมู เต่าอยู่ตรงนู้นอีก ทำไมเต่าเยอะจัง เข้าไปไม่ได้นะกรงนี้เขากินหญ้าไหม มาแล้วดิ ฮะ อย่าง น้องชวนคุย เข้าเขาเหรอคะลูก คันเขาเหรอ กินหญ้าไหม อ่า ไม่กินอ่ะ ป้อนหญ้าได้นะคะ แล้วมีเสียงร้องด้วยเนาะ ต้องใส่อิ่ม อิ่มเลยใช่ไหมคะ อ๋อกินแล้ว กินแล้ว ถ่ายอยู่ไหม ไป เราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆ ก็เป็นแบบว่าสวนสัตว์เล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่มีคาเฟ่ด้วย มีน้ำตก น้อยๆ สดชื่นดี มีที่นั่งเยอะแยะ ปลาอยู่นี่เต็มเลย ตัวใหญ่มาก เข้าไปดูห้องข้างใน ตอนห้องแอร์ โอ้ย ดี อยากเล่นกับแมวอ่ะ เข้าไปข้างในได้ไหม นี่น้องอยากเข้าไปข้างใน ตัวบุ๊บบับมากเลยนะ อืมอยากจับอ่ะ เดี๋ยวนี้อันนี้หลับ เครื่องดื่มของเรามาแล้วนะคะ หลังจากที่เราพาทุกคนไปเดินเที่ยวรอบๆคาเฟ่มา ก็อย่างที่เห็นว่าจะมีคาปิบาร่า มีแพะ มีเต่า มีกวาง มีนกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ น่ารักดีเนาะ เป็น เป็นคาเฟ่ที่มีแบบสัตว์ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีอาหาร เดี๋ยวเมนูอาหาร เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ดูข้างๆนะคะ ว่าที่ร้านเขาจำหน่ายอะไรบ้าง ที่นี่เด็กเยอะค่ะ ผู้ปกครองพาน้องๆมาเที่ยวมาให้อาหารสัตว์กัน ก็ยังไงวันนี้นะคะ ช่องของเรางานท่วมหัวผัวพาเที่ยว ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย กดติดตามกดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย